มาตีเกี่ยวเลยกับติ้วไปแห้ง
สวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับพบกับผมครับ
ไปหาฐานไปหาฐานเองนะ
คานินทีวีนะครับ
พวกนายไปหาฐานเองนะ
อ่าครับผมหา
กูมาไม้กระทานที่ขนสองอาหารทำไมเนี่ย
ผมผมอยากได้ของมงคลผมอยากได้ดาบพิเดเบตครับขอขอเล่นนะครับ
เกี่ยวเลย กูไม่เล่นปั๊มเว้ยกูไม่เล่นปั๊ม กูไม่ปั๊มเลยไป เฮ้ยเร็วๆดิ
ทำไมครับผมอยากได้ดาบพิเดเบตนะครับ
หาฐาน ไปหาฐานเองไปหาฐานเองไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็นี่ผมผมก็มาเล่นกับคุณเฟงนะครับคุณเฟงครับเออนี่คุณแอนนะครับ ทำไมครับแนะนำตัวนะครับ แนะนำตัวนะครับคนไหนคุณเฟงคนไหนครับคนไหน
ชื่อ เอฟ โอ เอ็ม สามสิบสามนะครับ
ไหนครับคุณเฟงอยู่ไหนครับ
อยู่ไหนก็ได้ที่มึงไม่ค่อยมี
ไม่รู้มันอยู่ไหน
คุณเฟงครับมือกวนตีนผมนะครับ โอ้นี่มัน เข้าไปดูดีกว่ามีอะไรวะ
เฮ้ยพวกนายไปหาฐานซะ
โอ้มีอะไรไหม
บินไปละ
โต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 หาหาหาพวกเราอยู่ข้างบน
โอ้ผมใครครับ
เริ่มนะ พวกนายเอาสีอะไร เราขอสี พี่เขาสีแดงเลย พวกนายสีแดงเลย เฮ้ยพี่เขาสีแดงไง โอ้ สีแดงแล้ว เอากะ แรกอะ
เขาสีแดงแล้ว
ก็มาเริ่มกันแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเปลี่ยนหมวดแป๊บ เริ่มกันนะ
แล้วตัวอยู่ไหนนะตัว
หนึ่งสองสามเริ่มแล้ว
เออนะครับวันนี้ผมจะมาแคสเกเอ้ยไม่ผมจะพูดซ้ำทำไมนะครับ
โอ้ เร็วดิ
คุณแอร์ครับคุณอยู่ไหนครับ วันนี้ผมเป็นอื่นนะครับ ผมไม่รู้อะไรเลย แล้วผมไม่เคยเล่นโทรเรียมาก่อนนะครับ ตกไหมครับ อาจารย์ของครับโอ้ดาบพิเศษของใครเนี่ย ผมผมไหมครับผมไม่มีดาบนะครับผมมีแต่ลูกธนูครับ
เอาไป ข้างๆท่านนี่แหละ ตัวนี่ ไม่ตัว
โอ้ย
โตปั๊บเป็นสีด้วยกาเฮ้ยเฮ้ยนายปรับเป็นสีด้วย ตอนคลิปแป๊บนะครับ ก็มาเริ่มกัน
โอ้คุณแฟนครับคุณสีอะไรครับ
ไม่บอก พวกนายสีเดียวกันอ่ะ
โต โตโต ไปล่ามันเลยปะ ล่ามันเร็วเร็วเร็วไปล่ามัน
คุณแอร์ครับผมอยากได้ดาบพิเศษนะครับผมไม่มีดาบนะครับ
เฮ้ยอย่าปั๊มนะอย่าปั๊มดิ
โอ้ยผมไม่มีดาบนะครับสงสารผมบ้าง
อย่าเล่นปั๊มดิสัตว์
โอ้ดาบกูสับเลยมึง
โอ้กูไม่น่าวางระเบิดเลยสัตว์
โอ้ย
เฮ้ยพวกนายฆ่ากันได้ด้วยเหรอ ไปดูไปดู ถ้าสีเดียวกันฆ่ากันได้ยังไง ไม่รู้หนู ไอ้โก้มึงเปลี่ยนสีเหรอ
เออกูสีฟ้า เป็นสีฟ้าเป็นอะไรเปล่า ดึบดึบดึบ
ไปต่อ กูก็จะตายแล้วว่ะ ยังไงดีวะ
ไม่สนุกเลยครับคุณแฟรงค์
ดุกดี้ดุกดี้ เนี่ยกูตาย โอ้โหรอเลยว่ะตู้เย็นเลย เออพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัดคลิปนะครับผมไปเอาของแป๊บนึงครับ
อีแต่เท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์
ก็ใครเป็นคนโลกสวยก็
เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
ก็จากคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับเล่นกับเพื่อนมาอะไรไม่รู้ครับ มากวนเพื่อนมากกว่านะ ก็จากคลิปนี้มีแค่นี้ครับผมครับบาย See you again on next.